เอาเงินมาดิ
ผมไม่มีเงินครับ
ในตัวไม่มีเลยเหรอ
โหไม่มีจริงๆครับสาบานที่ไหนก็ได้ผมโอนให้เมียผมไปหมดแล้ว
เฮ้ยมันโกหกป่ะ
โอ้โห
เงินอยู่ไหน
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 อยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยวะหลบดิดูสิ หลบไปดิ
ไม่มี
ตรงไหนพี่
นู่น
นี่เหรอ
พี่
โอ้โห เงินใครเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
ซ่อนไว้ที่งูเหรอ
พ่อนี่เงินใคร
อยู่ที่นี่ได้ไงวะพ่อไม่รู้ ผมไม่รู้เลยฮะใจมากเลย อะไรวะรดน้ำต้นคุณทำอะไรอะคุณทำอะไรอะ คุณอย่าทำอะไรเมียผม
โอ้
อย่าทำอะไรเลย
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย ต่อเลยจ้ะ
แล้วมันโสดด้วยตัวคนเดียวด้วยมันคิดจะทำอะไรก็ทำนะตอนนี้
เฮ้ย กูว่าต้องมีอีกที่พี่เงินมันอยู่ตรงไหนครับ
นี่
พี่เงินมันอยู่ตรงไหนครับ
ไอ้จู้
เฮ้ย โอ้โห มึงซ่อนขนาดนี้เลย
พ่อ นี่มันยังไง
เฮ้ยมีไหม
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วปล่อยเมียผมเถอะครับ
มึงออกไปกันให้หมดเลยนะ
เฮ้ยพี่
ไปเลยเหรอ
ออกไปเลยออกไปให้หมดเลย
เก่งมากแทงแม่ง
พี่อย่าทำอะไรเมียผมพี่อย่าบูบามนะ
มีจุดไหนอีกไหม
มีสองที่จริงๆมีสองที่จริงๆ ถ้าจับได้ให้ทำอะไรก็ได้
แน่นะ
จะทุบจะตีอะไรได้หมด
ไม่มีจริงๆใช่ไหม
ไม่มีจ้ะไม่มี
พี่จ๊ะ ผัวหนูเนี่ย ซ่อนเงินไว้จุดไหนอีกไหม